สวัสดีครับ ผมJakNatthaphonครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดเราเหลือมือข้างเดียวเนี่ยที่สามารถใช้งานได้เนี่ยเราจะสามารถเล่นกีตาร์ได้ไหมนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากมือผมเนี่ยโดนตะปูตำมานะครับ ก็ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็จังหวะเลี้ยวนะครับ มันเลี้ยวไม่ทันมือก็แบบเผลอไปพาดกับมันคล้ายๆกับเป็นแบบพวกแผงของมอเตอร์ไซค์วินนะครับ ที่เขาแบบว่าเอาไว้ห้อยกุญแจอ่ะมันเป็นตะปูงออย่างเงี้ยผมก็เผลอไปพาดโดนแล้วก็ตะปูเนี่ยเกี่ยวเข้าไปลึกประมาณเท่านี้นะครับให้เพื่อนๆดูนี่เท่านี้เนี่ยประมาณเนี้ย เกือบสองมิลได้แทงเข้าไปอย่างนี้เลย ตอนโดนผมก็ตกใจพยายามจะดึงออกดึงไม่ออกครับ ก็ค่อยๆแบบงัดออกมา สุดท้ายก็ออกแล้วก็เลือดไหลเต็มเลยครับ ก็กลับมาบ้านนะแล้วก็มาล้างแผลแต่จริงๆอ่ะแผลเนี่ยเดี๋ยวให้ดูในรูปนะ พอเราดูในรูปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแผลมันไม่ได้แบบเป็นแผลใหญ่อะไรนะครับ แต่ไอตะปูที่โดนเกี่ยวไปมันเป็นตะปูที่แบบขึ้นสนิมเนาะเราก็หาข้อมูลใน Google นะครับ ก็พอจะได้ข้อมูลว่าคือไอเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วโดนตะปูตำเนี่ยโดยเฉพาะตะปูที่มีสนิมนะครับ ถ้ามันเข้าไปขณะที่เลือดออกอย่างเงี้ยเราควรจะต้องไปหาหมอทำการล้างแผลแล้วก็ฉีดยากันบาดทะยักนะครับ เพราะแผลพวกนี้มันสามารถติดเชื้อแล้วก็อักเสบได้นะครับ หนักๆบางคนก็ถึงขั้นแบบเสียชีวิตเลย และตัวผมเองก็เป็นมือกีตาร์นะ เราต้องใช้มือผมก็แบบซีเรียสนะครับ ก็ออกไปเลยครับผ่าเคอร์ฟิวไปเลยนะห้าทุ่มแต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยนะ ก็คิดว่าไปได้แหละพอเราไปหาหมอ พอไปหาหมอนะครับ หมอก็ล้างแผลแล้วหมอก็ดูแผลให้ แล้วก็ฉีดยาให้ แล้วหมอก็บอกว่าคิดถูกแล้วที่มา เพราะว่าถ้าเกิดแผลมันเป็นขนาดนี้มันเกิดอาการติดเชื้อได้เลยนะครับ แล้วก็รอลุ้นก็คือหมอนัดล้างแผลทุกวัน ถ้าเกิดโชคดีเนี่ยไม่เป็นบาดทะยักไม่ติดเชื้ออะไรเนี่ยแผลมันก็จะค่อยๆหายไปตามอาการนะครับ แต่ถ้าโชคร้ายหรือว่าดวงซวยเนี่ยแผลมันก็จะติดเชื้ออักเสบไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอมาดูอาการแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ แต่เอาเป็นว่าอุบัติเหตุมันเกิดแล้วผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะสำหรับใครที่เกิดแบบอุบัติเหตุแบบนี้โดนตะปูตำหรือโดนอะไรที่เป็นของสกปรกเนี่ยเราควรที่จะต้องล้างแผลให้สะอาด แล้วก็ถ้าไปตรวจเช็คเกิดเรายังไม่เคยฉีดบาดทะยักเนี่ยเราควรจะไปฉีดนะครับ แต่ว่าเราจะมาซึมเศร้าเหงาหงอยอยู่ก็ไม่ได้เนาะยังไงผมก็ยังอยากเล่นกีตาร์อยู่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมมาลองดูดีว่ามันจะเล่นกีตาร์ได้ไหมด้วยมือข้างเดียวนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถามว่ามันเล่นได้ไหมเนี่ยนะตอนนี้มันปวดหน่อยๆนะ แต่มันก็พอเล่นได้นะ อย่างเช่นอะอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้มี feedback อะไรกับที่นิ้ว แต่ว่าประเด็นคือมันเจาะลึกเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมมันเจ็บ แล้วมันก็ไม่สามารถออกแรงกดได้เนี่ย พอมันเป็นอย่างเงี้ยเวลาที่เราเล่นบางทีเนี่ยมันเรียกได้ว่ามันเล่นแบบขำๆได้นะ แต่สมมุติว่ามีงานอย่างเงี้ยผมจะออกไปเล่นแบบทำงานนี้ไม่น่าได้ เพราะว่าเราไม่สามารถกดนิ้วได้เต็มที่อะครับ หรือเจอคอร์ดทาบเข้าไปอย่างเงี้ย ยากลำบากมากแล้วนะครับยิ่งโซโล่แบบ มันลงน้ำหนักไม่ได้นะเพราะมันเกร็งไม่ได้มันออกแรงไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมือนี้ก็ควรจะพักนะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามือข้างเดียวเนี่ยมันจะเล่นอะไรได้บ้างนะแล้วมันเล่นเป็นเพลงได้ไหมนะครับ อ่ะคิดว่าในเมื่อมีมือเดียวเนี่ยสิ่งที่มันจะทำได้ก็คงเป็น tapping นะสมมติเรากด tap เข้าไป เนี่ยเล่นแค่นี้มันก็น่าจะเล่นได้นะ อืม พอได้แต่อึดอัดไม่เป็นไรในเมื่อตอนนี้เราเล่นได้ข้างเดียวเราต้องพยายามหาวิธีนะผมคิดว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดก็คือพอเล่นมือเดียวอ่ะมือมันมีเสียงแบบรบกวนเยอะเพราะว่าเราไม่มีมือนี้ประคองนะที่นี่เดี๋ยวลองมาเล่นแบบให้มันดูเป็นเพลงนะผมจะพยายามลองดู ขออีกรอบหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ยากครับทุกคนแป๊บหนึ่งสามสี่ ไม่ได้เอาใหม่ อ้ายอีกทีหนึ่งนะ โอ้ย ได้ประมาณนี้อ่ะแล้วผมต้องไปซ้อมหรือว่าถ้าสวีปนี่หมดสิทธิ์เลยนะ แบบลูกที่ผมชอบเล่นอ่ะ ก็แบบมันทำไม่ได้นะเดี๋ยวขอลองแบบตัวช่วยหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวขอไปหยิบอุปกรณ์ก่อนนี่ครับทุกคนผมเอาอุปกรณ์มาแล้วอันนี้มันเหมือนเป็นแบบ ผมเรียกชื่อไม่ถูกอ่ะแต่มันเหมือนเป็นแบบที่ใส่ที่แบบชาวล็อกเขาชอบเอามารัดตรงนี้กันนะตรงนี้มันก็จะช่วยเกี่ยวกับแบบว่าเก็บเสียงรบกวนเก็บเสียงสกปรกได้นะอ่ะอันนี้ก็ทางร้าน RockPlanet ส่งมาให้นะครับขอขอบคุณด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวแปะรูปไว้นะครับว่ามันคืออะไรปึ๊บเนี่ยคล้องอย่างนี้ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะกันไว้ ทีนี้มันน่าจะช่วยได้ไหม ช่วยได้เลยครับ พอมันมีไอ้ตรงนี้รัดเนี่ยมันเหมือนมันมาทดแทนมือข้างเนี้ยที่ผมประคองไว้เนาะแล้วทีเนี้ยพอมันผมไม่ต้องประคองแล้วผมเอามือมากดดันตรงนี้ได้ข้างหลังเนี่ยพอผมจับไว้อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบช่วยประคองกีตาร์ให้ให้แบบอยู่กับที่มากขึ้นเนาะแล้วผมก็จะจิ้มสะดวกนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เล่นเป็นคอร์ดเลยดีกว่า โอ้ย ทุกคนครับมันก็ได้บทสรุปนะว่าถ้าเรามีมือข้างเดียวเนี่ยผมคิดว่า มันเล่นได้นะแต่ว่าคงแบบต้องไปซ้อมต้องไปเปลี่ยนวิธีเล่นให้แบบลักษณะแบบว่าเป็นแบบ เหมือนเล่นแบบเปียโนมีมือกีตาร์คนหนึ่งผมจำชื่อไม่ถูกนะอะไรจอแดนสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นมือกีตาร์แจ๊สนะเขาใช้วิธีอย่างนี้แต่เขาเล่นสองมือแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเหลือมือเดียวจริงๆที่ใช้งานได้เนี่ยแล้วเราอยากหัดเล่นเนี่ยเราก็น่าจะเล่นได้นะอย่างใช้อันนี้เป็นตัวช่วยรัดไว้แล้วมือนี้กดไว้อย่างนี้เนาะเราก็เล่นแบบเหมือนเล่นเป็นเปียโนเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนของผมด้วยนะแบบต้องระมัดระวังนะแล้วก็จะภาวนารุ้นให้มันหายให้มันไม่ติดเชื้อให้มันไม่อักเสบนะครับเดี๋ยวจะต้องแบบล้างแผลทุกวันนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะก็คลิปนี้ก็สั้นๆไม่มีอะไรนะครับอยากเล่นกีตาร์ด้วยยังไงก็ฝากความคิดถึงถึงทุกคนนะครับใครมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้ทำก็พิมพ์ๆไว้นะแล้วถ้าผมแบบหายดีปกติแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาลุยทำคลิปเล่นกีตาร์สองมือต่อแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลนะครับยังไงยังมีคลิปให้ดูกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าแบบถ่ายเก็บไว้หลายคลิปเหมือนกันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ